สวัสดีครับ วันนี้พบกับหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ช่างหลวงนะครับ ทีแรกผมคิดว่าพระองค์นี้เป็นพระสังกัจจายนะครับ ผมก็ไปค้นคว้าหาใน Google นะครับ แต่ไปเจอเนี่ย เป็นพิมพ์ของช่างหลวงครับ กรมภูมินทรภักดีครับ เป็นคนสร้างนะครับ อยู่ในกลุ่ม กรมช่างสิบหมู่นะครับนี่ครับ เป็นสายวังนะครับ ในสมัยรัชกาลที่5นะครับนี่สมเด็จร.5นะครับ อันนี้ก็ทันท่านนะครับนี่ทันท่านเพราะว่าสมัยนั้น หลวงพ่อเงินท่านยังอยู่ในกรุงเทพนะครับ อยู่วัด ชนะสงครามนะครับเนาะ หรือชื่อเดิมเขาชื่อว่าวัดตองปุนะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับเนาะ แต่คือได้ทันหลวงพ่อเงินนี่ก็ดีใจแล้วนะครับ ดูความสวยสดงดงามที่ช่างสิบหมู่ ท่านสร้างเอาไว้นะครับนี่ เป็น ดวงตาดวงใจ สำหรับคนหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะได้มีไว้ครอบครองนะครับเนี่ย ผมได้มีไว้แค่นี่แหละครับ องค์เดียวเนี่ยครับ ผมเห็นว่าพระองค์นี้น่าแปลกๆเหมือนพระสังกัจจายแต่ว่าทำไมขายหลวงพ่อเงินนะครับ ก็มาหาข้อมูลเจอนะครับ ก็ นี่แหละครับ ผมทีแรกผมก็ดูที่คราบนะครับ ผมคิดว่าโอ้พระองค์นี้นะมีอายุ ก็เลยมันก้ำกึ่งนะครับ จากสังกัจจายและหลวงพ่อเงินในก้ำกึ่งกันมาก ทีแรกเห็นผมว่าหลวงพ่อเงินหรือพระสังกัจจายเนาะวะ แต่พอดีมาค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ เป็น เขาเรียกว่า พิมพ์ช่างหลวงนะครับ หน้าจีนนะครับ พระหน้าจีนพิมพ์ช่างหลวงนะครับ แล้วก็คนสร้างก็สายวังนะครับเนี่ย แล้วทันหลวงพ่อด้วยครับเนี่ยหลวงพ่อเมื่อก่อนก็อยู่ในวัดชนะสงครามนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็ไปสร้างอีกหลายรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีพระอย่างนี้นะครับ บางทีก็หลวงพ่อเงินแต่ว่าก็สร้างจาก ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปปลุกเสกที่ว่าบางคนก็บอกว่า แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดเนี่ยเขาทำมาจาก กรุงเทพนะครับ แต่ถึงจะติดไม่ติดก็ขอให้ทันหลวงพ่อเถอะครับ สิ่งนี้ที่เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ หลวงพ่อเงิน ท่านมีนั่นมากครับ ท่านมีบารมีมากครับแล้วก็ความศรัทธาของประชาชนนะครับ ทั่วประเทศนะครับหลวงพ่อเงินครับ อันนี้ก็ถือว่าผมโชคดีอีกเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่รู้เป็นไรสายเก่าๆนะ <laughs> ผมจะได้นะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะหรอกครับ เล่นเป็น10 ปีนะครับกว่าจะได้นะไม่ใช่ว่าจะหาปุ๊บเห็นปั๊บนะครับ ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะครับพระบาง องค์บาง ไอ้นั่นที่ผมเอามาลงไว้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับผมลงถี่ๆเนี่ยก็ ใช้เวลาตั้ง14-15 ปีนะครับกว่าจะค้นพบกว่าจะรู้เรื่องราว ความเป็นไปของพระเครื่องนะครับเนาะ อันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากครับเป็นหลวงพ่อเงินครับพิมพ์หน้าจีนนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ช่างหลวงพิมพ์ใหญ่เขาว่า ก็ค้นคว้าหาใน Google นะครับ ไม่รู้ พูดถูกหรือพูดผิดนะครับเพราะว่า ก็ บ้านนอกของนานะครับเนาะก็ไม่ใช่ด้อยค่าตัวเองหรอกครับแต่ ที่ผมลง เหรียญไปก็มีคนคอมเมนต์ว่าใช่คนไทยหรือเปล่าทำไมพูดไม่ถูก จะว่าเหรียญก็ไม่ว่าเหรียญว่าเหรียญ ก็บ้าน ที่สำคัญนั่นคือเรา ความเข้าใจของคนนะครับเนาะ ไม่ต้องว่าเหรียญหรอกครับว่าเหรียญก็เข้าใจแล้วนะครับเนาะ ก็คือความหมายว่าเป็นเหรียญ เห็นเขาคอมเมนต์มาผมว่าอะไร เหรียญกับเหรียญเนี่ย จะฟังไม่ออกเลยเหรอ <laughs> ผมก็บอกว่าเอ้ยผมเนี่ยคนกรุงเทพผมไม่ใช่คนไทย เขาถามผมนะว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่คนไทยหรอกครับผมคนโคราชนะครับ <laughs> มันก็แปลกนะครับคอมเมนต์มาแปลกๆมันจะมีคนมีความคิดแบบนั้นอีกเนาะ จะคนไทยหรือคนจีนอะไรครับคำว่าเหรียญมันก็มีความหมายเหมือนกันนะครับเหรียญก็หมายถึงเหรียญบาทเหรียญ เหรียญสลึงเหรียญ50 ตังค์เนี่ยนะ จะเอาเหรียญอะไรอีกนะครับเนาะคอมเมนต์มาได้เนาะ เป็นคนไทยหรือเปล่าเขาว่าผมเลยบอกหัวเราะไปว่า ผมไม่ใช่คนไทยหรอกครับผมคนกรุงเทพ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็ไม่ว่าหรอกครับคอมเมนต์มาผมก็รับได้หมดแล้วครับ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะว่าไงบางทีก็ <laughs> อิดอ่อนนะครับบางทีก็เม้นมาบอกว่า ไม่ทันมั่งเก้มั่งปลอมมั่งก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ดีใจที่ว่ามาคอมเมนต์กันนะครับก็ ถือว่าสนุกสนานกันไปเนาะครับประชาธิปไตยก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ความจริงแล้วต้องหาข้อมูลด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ถ้าไปเจอที่ไหนก็ เก็บเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะหลุดมือไปครับ หลวงพ่อเงินทันท่านด้วยครับสมัย สมเด็จร.5ด้วยนะครับเนี่ยครับ ออกจากช่างเป็นช่าง10หมู่เลยนะครับช่างพระสมเด็จเลยนะครับ กรมภูมินทร์ครับธรภักดีครับ มีชื่อมีเอกสารชัดเจนนะครับเนี่ย แล้วก็ทันหลวงพ่อด้วย ครับผม ความดีใจนะครับเนี่ยปลื้มใจ สุขใจ ถ้าเราเจออะไรที่แบบ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวบางคนก็ใฝ่คว้าหาก็ไม่เจอนะครับแล้วแต่ ที่ผมได้มาถือว่าผมโชคดีนะครับผมเดินทางสายพระเครื่องเนี่ยผมโชคดีหลายอย่าง หนึ่งในความสุขใจครับใจเย็นครับ เมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนครับที่ว่าพอได้ส่องพระได้ คลุกคลีเรื่องพระเครื่องใจผมเย็นเยอะครับ ครอบครัวก็รู้สึกว่าเป็นสุขนะ ยากดีมีจนแต่ เป็นสุขนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกมากนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ย นอนผมก็ไม่เคยสวดมนต์นะครับตั้งแต่เป็นวัยรุ่นมานะครับ ได้ลูกได้เมียก็ไม่สนใจนะครับเรื่องสวดมนต์สวดพรเรื่อง ไอ้นี่ครับส่วนใหญ่จะใจร้อนใจเร็วนะครับแต่เดี๋ยวนี้ พอเรามาดูพระเครื่องเล่นพระเครื่องแล้วก็มันก็แปลกนะครับเปลี่ยนนิสัยผมไปเลย อันนี้ผมก็จะสุขุมรอบคอบนะครับแล้วก็จะใจเย็นครับ ใจเย็นมีเหตุมีผลขึ้นเยอะแล้วก็ สิ่งที่เป็นไม่น่าเป็นไปได้คือสวดมนต์ ตั้งแต่เรียนมาสวดมนต์ทุกวันครับแล้วก็สิ่งดีๆก็เข้ามานะครับ อย่างหลวงพ่อเงินเนี่ย ไม่มีวาสนาท่านจะได้หรือเปล่าครับ เพราะว่า แล้วก็เข้าไปเห็น เป็นของรัฐ ในยุคสมัยร.5นะครับแล้วก็ทันท่านด้วยยิ่งดีใจนะครับผม แล้วทางท้ายทางก้นท่านนะครับ อันนี้ก็เขาจะทำสวยมากครับก็มีรอยช่ออยู่นะครับแต่ว่าเขาตัดออกอย่างดีเลยครับเนี่ย ครับ ตัดออกเยียซะสวยเลยครับดูรอยตะไบนะครับในคมๆนะครับ ห่างๆคมๆนี่ครับตะไบโบราณครับ แต่นี่เขาทำได้สวยมากนี่รอยช่อเห็นไหมครับนี่รอยนูนๆเนี่ยครับ ครับผม ทีแรกผมคิดว่าโอ้เป็นพระสังกัจจายหรือเปล่า ดูไปดูมาก็เหมือนหลวงพ่อเงินเขาไปหาในเว็บไซต์นะครับดู ใน Google นะครับใน Google นี่ดีมากนะครับเราอยากรู้อะไรแล้วก็เข้าไปดูนะครับประวัติอะไรก็มีหมดนะครับ ส่วนใหญ่เราต้อง เล่นพระสายเก่าเราเอาเก่าก่อนครับแล้วค่อยหาประวัติหาอะไรทีหลังมีหมดนะครับ เพราะเขาจะลงไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5เลยนะครับ ครับดูเก่าให้ได้ก่อนนะครับเพื่อนๆดูเก่าได้แล้วเราหาประวัติได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระแท้นะครับ ช่าง สายวังนะครับนี่ ครับช่างสายวังไม่ใช่สายชาวบ้านนะครับเนี่ยจะสวยผิดกันนะครับ ที่องค์ก่อนๆที่ผมเคยลงให้ดูนะ อันนั้นเป็นสายชาวบ้านนะครับเนาะก็ อย่างว่าแหละครับ ชาวบ้านก็ทำไปตามกำลังนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ว่าขี้ริ้วขี้เลียวครับ ผมดีใจด้วยซ้ำครับท่านหลวงพ่อครับ สายชาวบ้านที่ผมเอามาโชว์คลิปก่อนๆนะครับ อันนั้นผมก็ดีใจนะครับ เป็นช่างชาวบ้านผมก็ไม่ว่าอะไรครับขอให้ท่านหลวงพ่อก็ดีใจแล้วครับ คลิปนี้ก็คงใช้เวลาแค่นี้นะครับ ถ้าเจออย่างนี้อย่าให้หลุดมือนะครับ เพราะนี่เป็น ท่านครับ แล้วก็ตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพอยู่ด้วยนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม